สวัสดีค่ะ สวัสดีวันต้นเดือน และวันลุ้นโชคนะคะ ฝันไม่ทันอีกแล้วงวดนี้
ฝันไม่ทันอีกแล้วงวดนี้
ฝันไม่ทันอีกแล้ว แต่ว่าจะลุ้น สองศูนย์นะว่า สกอร์อังกฤษชนะเยอรมันเนาะ แมตช์คืนวันอังคารนะ เป็นทีมชาติอังกฤษนะเนาะ ทีมของคุณผู้ชายเขาอะ
Okay.
ก็เลยว่าเออใส่ดวงแกกำลังจะมานะ ก็เลยจะลุ้น สองศูนย์ เลขท้ายอะนะ ลอตเตอรี่นะ ถ้าไม่มีก็จะเป็นอายุเป็นพศเกิดของเข้าไปนะ เดินผ่านแผงอยู่นะ แต่ว่าส่วนมากจะมีเลขชุดนะ ใกล้ๆวันออกเนี่ยเขาจะขายเป็นเลขชุดสี่ใบอะไรอย่างเงี้ยนะ สองใบก็คงพอจะมี แต่ว่าแบบไปแบบรีบๆก็เลย ไม่ได้ซื้อเลย เสียดาย วันนี้ก็คงไม่ได้ออกไปแล้วล่ะ เที่ยงแล้ว เอ่อ ลอตเตอรี่ใบละแปดสิบนะคะ ที่โครงการของรัฐบาลที่เขาจัดร่วมกับผู้ค้านะ แต่ต้องใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ซื้อ ซื้อผ่านเป๋าตังอะไรเงี้ย เขาเริ่มแล้วนะ ห้าหกจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลน่ะ ลอตเตอรี่ใบละแปดสิบ ถ้าเขาเริ่มขายแถวนี้นะ แถวมุกดาหารเนี่ยนะ ก็จะซื้อทุกงวดเลย <laughs> งวดละสองสามใบก็ว่าไป
Okay.
ชงเป็นมอคค่าเย็นนะวันนี้ ซอส ซอสช็อกโกแลต สักหน่อย เป็นลายง่ายๆแล้วกัน สักหน่อย สักหน่อยสร้างบรรยากาศ ธรรมดานะคะ ไม่ต้องดีหรอกเนาะ ชื่นใจ วันนี้จัดเต็มเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาราธนามา ทั้งสามองค์เลย สร้อยเชือกเทียนแต่งลูกปัดนะ ห้อยพระไปสามองค์นะคะ หลายเส้นนะคะ ห้าหกเส้น ทำเสร็จ ก็เอามาใส่สลับสับเปลี่ยนกัน ขับรถขึ้นเรือไปเหนือล่องใต้ ไปไหนมาไหนก็อบอุ่นใจ ต้นเดือนกินง่ายๆค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งไก่ย่าง ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกเจ้าอร่อยนะคะ กลั้นใจขับรถออกไปซื้อเมื่อเช้าเนี่ย ไส้เผือกนะคุณผู้ชมเนี่ย อิ่มคุ้มนะ อันนี้นั่น ก่อนหน้านี้เขาขายห้าบาท เดี๋ยวนี้เพิ่มเป็นเจ็ดบาท สามพันยี่สิบ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดี เพราะมัน โปรเซสขั้นตอนมัน เหนียวมูล เผือกก็ต้องไปกวนอีกนะ เตรียมงานใบตอง อะไร แต่ว่าอร่อยเจ้านี้ กินด้วยกันนะคะ ไส้เผือกกวน เจฟฟรีย์ ออลลี่ อยู่สงบ ออลลี่เธอมาอยู่สงบเสงี่ยมไหมอันนี้ ผ่อนคลาย รีแลกซ์ใช่ไหม อร่อยนะคะ ข้าวเหนียวก็มันกำลังดีไม่หวานมากนะ มันต้องออกแบบนัวๆกลมกล่อมแบบมีเค็มตัดด้วยนะมันถึงอร่อยนะ เพราะว่าไส้นี้มันก็จะหวานอยู่แล้ว อร่อยค่ะ หากินยากอยู่นะเจ้าอร่อย ก็ ก็ขายมาร้านนี้น่าจะประมาณเกือบสามสิบปีได้นะ เทียบกับอายุเรานี่นะ เพราะว่า <laughs> เขาขายตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเนาะ ชากาแฟโบราณแล้วก็มีขนมปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง สี่เลนคอนกรีตหน้าบ้านเราเสร็จก็จะไปทำซุ้มกาแฟ <laughs> หน้าบ้าน ไม่รู้จะมีเวลาขายหรือเปล่า <laughs> เป็นงานอดิเรก พอได้ค่าอาหารหมาอาหารลิง <laughs> คิดไปคิดมา เออ ทำเป็นเรื่องเป็นราวก็ดีนะ เจ้าดำหางดาบนี่จะได้มา จะได้ย้ายสำมะโนครัว <laughs> จากวัดมาอยู่นี่นะ <laughs> กินนอนอยู่นี่เลย <laughs> ดำหางดาบคลิปเมื่อเช้าที่ลงไป
Okay.
น่าเวทนา ให้มันไม่กินเสร็จก่อน โอเค โอเค you go go understand go รู้เรื่องอะไรเจฟฟี่เนี่ย ฉลาด แต่มันนะทู่สี <laughs> ไปไปไปก่อนให้มันไม่กินอิ่มก่อน อืม วันนี้มันต้นเดือนใช่ไหมคะ หนึ่งกรกฎาคมเนาะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เริ่มแล้ว เอาใจช่วยพี่น้องชาวภูเก็ตเนาะ มันก็งานยากอยู่นะคุณผู้ชม อืม ตั้งแต่ผู้วงผู้ว่า คือเขาก็ประสานกันนะ เขาก็มีการเตรียมการ เพราะมันไม่ใช่เฉพาะคนไทยไง จองจะเข้ามาแล้วนะ เป็นหมื่นเลยนะ นักท่องเที่ยวอ่ะ สามสี่เดือนไปเนี่ยแหละ เขาจะลองจัดดูว่าจะไปรอดไหม
Okay.
ไงก็แล้วแต่อย่าเพิ่งท้อแท้สิ้นหวังคิดสั้นอะไรนะคะ ก็นี่แหละ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความหวัง <laughs> อย่างน้อย ถ้าได้เลขสวยๆก็ลองไปเสี่ยงดูแต่อย่าไปซื้อเยอะนะ ใบสองใบคือแบบอย่างดาราบ้านกกอกนะ อืม ที่เขาถูกอ่ะ งวดที่แล้วนะ หนึ่งเจ็ด โอ้ย พศเกิด งวดที่ตามไม่ออก <laughs> พองวดไม่ซื้อแล้วออก เขาถูกสิบกว่าใบนะ เขาบอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จนะ ก็ซื้อตั้งหลายร้อยใบนะคุณผู้ชม เขาบอกเขาไม่ได้เสียดายเงิน เงิน เอฟ ซี ไม่ใช่เงินเขา แล้วก็ถูกสิบกว่าใบก็เอามาโชว์ <laughs> มาไลฟ์สด แต่ว่าซื้อเนี่ยซื้อเยอะเขาบอกว่า <laughs> เข่งน้อย <laughs> พวกที่แบบ หมั่นไส้พวกต่อต้านก็บอก โอ้ยซื้อมาเป็นเข่งน้อยถูกสิบกว่าใบ <laughs> ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกอะไรเงี้ยนะ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะ แล้วก็เอาใจช่วยพี่น้องชาวภูเก็ตนะ ขอให้ราบรื่นนะคะ เขาก็ลองดูก่อน ถ้าไปไม่รอดนะ ภูเก็ต เอ่อ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะ เขาก็จะเลิกล้ม คือถ้ามี ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะ
Okay.
อืม ต้องยอมรับความเป็นจริงอะเนาะ อย่างน้อยก็ได้พยายามแล้วเนาะ คุณผู้ชม โอเคนะคะ ขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนเลย กดไลค์ กดแชร์ กดซับ ได้ตามอัธยาศัยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่